ลังจากที่เราได้ทำการตีกรอบตามแบบที่ผู้สอนกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการเขียนภาพฉายเราต้องดูจากโจทย์ก่อนนะครับ สมมติว่า อันนี้เป็นโจทย์ที่เราได้รับมานะครับ เป็นโจทย์ที่เราได้รับมานะครับ มันจะเป็นภาพสามมิติอยู่แต่จุดประสงค์เราจะต้องทำการเขียนภาพฉายหรือภาพสองมิตินะครับ เราก็ดูในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเขากำหนดมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้บอกว่า ภาพใดเป็นภาพด้านหน้าด้านข้างและด้านบน ให้เราดูพิจารณาดูจากภาพที่กำหนดให้นะครับว่าด้านไหนที่มันให้รายละเอียดแล้วก็ดูแล้วระยะมันยาวกว่าด้านอื่นเนี่ยมันก็ควรจะต้องเป็นภาพ ด้านหน้านะครับอย่างภาพภาพนี้นะครับผมดูแล้วว่าระยะจากนี่ถึงนี่มันหกสิบแล้วก็ต่อตรงนี้ด้วยอีกยี่สิบกับทางด้านนี้นะครับสามสิบต่ออีกสามสิบแสดงว่าด้านนี้สั้นกว่าเพราะฉะนั้นภาพด้านนี้นะครับจะเป็นภาพทางด้านหน้า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า front อะไรครับ front view นะครับ front view ภาษาอังกฤษ หรือเราเรียกว่าภาพด้านหน้าถ้าด้านนี้เป็นด้านหน้าผมเอาสีเขียวระบายไว้นะครับเพื่อให้มันเห็นชัดเจนแยกกันออก ถ้าด้านนี้ด้านหน้าทางด้านนี้จะเป็นภาพทางด้าน ด้านข้างนะครับด้านข้างหรือว่าเป็นด้าน side view นะครับด้าน side view นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นภาพทางด้านบนนะครับหรือว่าด้าน top view นะครับ เราได้โจทย์มาอย่างนี้แล้วตอนนี้ ในการที่เราจะเริ่มทำงานเนี่ยเราต้องหาระยะความยาวความกว้าง ความสูงของชิ้นงานก่อนระยะความยาวเราหานะครับเราเขียนข้างๆยาวทางด้านนี้ภาพด้านหน้าเนี่ย จะเป็นมีระยะเท่ากับหกสิบบวกด้วยเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บวกด้วยนะครับเท่ากับแปดสิบเพราะฉะนั้นความยาวตรงนี้นะครับแปดสิบ ทางด้านนี้ด้านกว้างนะครับด้านกว้างก็คือ กว้างหรือเราดูจากด้านนี้ก็ได้นะครับจะเห็นได้ว่าสามสิบบวกสามสิบ หกสิบเท่ากันนะครับกว้างเท่ากับหกสิบส่วนความสูงของชิ้นงานเราดูจากฐานตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ก็มีระยะเท่ากับหกสิบ ตัวเลขที่เราได้มาสังเกตดูนะครับแล้วก็ใช้การ วิเคราะห์ว่ามันควรจะเป็นหน่วยของอะไรนะครับ อย่างที่เราเห็นตัวเลขอย่างนี้นะครับ แปดสิบ หกสิบ หกสิบ อย่างนี้ หน่วยที่มันจะออกมานะครับ มันจะเป็นหน่วยเซนติเมตร หรือ ซี เอ็ม จุดอย่างนี้เป็นหน่วยเซนติเมตร สิบ มิลมันเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้า มัน แปดสิบ มิล นะครับ มันจะเท่ากับ แปด เซน แปด เซนนะครับ หกสิบ ก็เท่ากับ หก เซน หก เซนนะครับ เราได้ตัวเลขจากตรงนี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ในการที่เราจะ ทำการ จัดวางภาพสองมิติ นะครับ ภาพสองมิติเนี่ยเรารู้ว่าถ้าเป็นการเขียนภาพฉายในมุมมองที่เท่าไหร่ครับที่สามนะครับ มันจะเป็นภาพทางด้าน หน้าด้านข้าง ด้านนี้จะเป็นด้านหน้า นี้ด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นภาพทางด้านบนนะครับ เป็นภาพฉายในมุมมองที่สามนะครับ เขาจะวางภาพอย่างนี้ โดยที่มีระยะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มีระยะห่างเท่าเท่ากัน หลังจากที่เราได้ตีกรอบ เขียนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา เขียนโครงร่างเพื่อที่จะทำการเขียนภาพฉาย โดยที่เราต้องคำนึงถึงว่าภาพฉายที่เราเขียนมานั้น มันจะต้องมีระยะซ้ายขวานะครับ เท่าเท่ากันบนระยะบนนะครับ ถึงกรอบและระยะจาก ชิ้นงานถึงกรอบด้านล่างเนี่ยจะมีระยะเท่าๆกันเนี่ยเราใช้วิธีการหาและก็เขียนออกมาได้แล้วนะครับ ผมเอาสีเหลืองตีเพื่อให้เห็นเป็นกรอบของในแต่ละด้าน อย่างเช่นกรอบนั้นด้านนี้จะเป็นภาพด้านหน้า กรอบตรงนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้าง แล้วก็กรอบสีเหลืองตัวนี้ก็จะเป็นภาพทางด้านบน เมื่อเราได้มาอย่างนี้แล้ว ตอนนี้เราก็มาเริ่มที่จะสร้างงานนะครับ เพราะว่าจากทางด้านนี้มองเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นภาพทางด้านหน้า ผมเอาสีเขียวอ่อนนี้ระบายไว้นะครับ เพื่อให้มองอะไรครับ มองเห็นชัดเจนว่าสีเขียวตรงนี้ที่เห็นตรงนี้จะเป็นภาพทางด้านหน้า ถ้าเรามองจากทางด้านนี้ เป็นสีส้มๆอย่างนี้นะครับ จะเป็นภาพทางด้าน ข้าง แล้วก็มองจากทางด้านนี้ลงมาที่เห็นเป็นสีฟ้านี้จะเป็นภาพทางด้านบนนะครับ โดยหลักทั่วๆไปนั้นในการเขียนภาพนั้นนะครับ เขาจะเริ่มที่ภาพด้านหน้าก่อน บางคนอาจจะบอกว่าผมถนัดเริ่มทางด้านบนก่อนได้ไหม หรือว่าถ้าจะเขียนทางด้านข้างก่อนก็ได้ โดยที่สามารถที่จะเขียนได้ ในทุกพื้นด้านก่อนนะครับแต่หลักทั่วๆไปตามหลักทฤษฎีแล้วก็บอกว่าควรจะเริ่มที่ภาพด้านหน้าเพราะว่าภาพด้านหน้านั้นจะให้รายละเอียดมากที่สุดเราก็ดูว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้มีระยะเท่ากับหกสิบที่เหลือต่อมายี่สิบเราก็วัดจากนี่ถึงนี่นะครับ ยี่สิบนะครับจุดไว้เสร็จแล้วทำอะไรครับเราลากเส้นตั้งฉากนะครับ ลากเส้นตั้งฉาก เส้นตัวนี้มีระยะความสูงเท่าไหร่เราก็ลากไปก่อนนะครับเพราะว่าเราอาจจะลากเผื่อมาภาพทางด้านบนด้วยก็ได้ ลากเส้นบางๆจุดนี้นะครับ เราก็ยี่สิบ นะครับตรงนี้ผมเขียนตัวเลขกำกับไว้เพื่อให้มี ตัวเลขที่บ่งบอกว่ามีระยะเท่าไหร่ขั้นตอนต่อมาเราดูว่าจากนี่ถึงนี่หรือว่าจากนี่ถึงนี่นะครับดูว่าตรงนี้นะครับ สิบ เป็นระยะ ความสูงนะครับเราก็วัดขึ้นมาเท่ากับสิบตรงนี้ สิบตรงนี้ เราก็ตีเส้นตรงนี้ เส้นแนวนอนนะครับแนวนอนตรงนี้ ผมก็ตี เผื่อมาทางด้านข้างด้วยนะครับเผื่อมาทางด้านข้างด้วย จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีระยะเท่ากับสิบตรงนี้ยี่สิบเราได้มาแล้ว ระยะจากนี่ถึงนี่มีระยะเท่ากับยี่สิบเราก็วัดมายี่สิบนะครับสิบยี่สิบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการลากเส้น เส้นตรงนี้นะครับผมแต่เห็นนะว่าเราลากเบาๆแล้วก็เผื่อมาทางภาพทางด้านบนด้วย เพราะว่าเวลานั้นเราจะได้ไม่ต้องวัดนะครับเพราะฉะนั้นจะจากนี่ถึงยี่สิบและจากนี่ถึงนี่ยี่สิบเราก็วัด วัดนะครับ สิบยี่สิบ เราก็วัดแล้วก็ทำการลากเส้น นะครับ ผมลากคร่าวๆไว้นะครับเส้นบางๆตอนนี้เราก็มาดูว่าระยะในแต่ละจุดนี้มันห่างกันเท่าไหร่นะครับจะเห็นได้ว่าจากนี้ถึงนี่สิบจากจุดนี้ถึงจุดนี้มันเท่ากับสามสิบตรงนี้นะครับมีระยะเท่ากับสามสิบ เราก็ดูถึงว่าจากจุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้มันทับกันนะครับมันก็คือจุดนี้เราก็ดูว่าจากนี้ถึงนี่มันมีระยะเท่ากับยี่สิบมันสูงขึ้นมาเท่าไหร่สามสิบเราก็วัดตรงนี้นะครับเท่ากับสามสิบผม สิบยี่สิบสามสิบตรงนี้นะครับ แล้วเสร็จสำเร็จแล้วเราก็ ขีดเส้นตรงนี้นะครับ ผมเผื่อทางด้านข้างไว้ด้วยนะครับระยะตรงนี้เท่าไหร่ครับสามสิบผมเขียนตัวเลขเบาๆไว้ ถ้าตรงนี้สิบ ตรงนี้สามสิบรวมแล้วเท่ากับสี่สิบที่เหลือจากนี่มันจะเท่ากับยี่สิบเพราะรวมแล้วต้องได้เท่าไหร่ครับหกสิบตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้มาอย่างนี้แล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็มาดูว่า ไอ้ตรงนี้นะครับมันมีระยะเท่าไหร่ครับหกสิบแล้วก็คือจากนี่ถึงนี่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบตรงนี้เท่าไหร่ครับหกสิบ หกสิบลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ จากนี่ถึงนี่สามสิบเนี่ยตรงนี้จะเท่ากันนะครับเราก็วัดลงมานี่ตรงนี้นะครับหกสิบตรงนี้นะครับ สามสิบก็ลงมาถึงนี่ลงมา ขึ้นมาตรงนี้ ลงมาสามสิบนะครับแล้วก็จากจุดนี้จากฐานขึ้นไปสามสิบเราวัดตรงนี้สิบแล้วนะครับเราก็ต่ออีกสิบหนึ่ง ไปต่อยี่สิบนะครับรวมแล้วมันจะเท่ากับสามสิบตรงนี้ แล้วเราก็ทำการขีดเส้น ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอะไรครับ ผมเผื่อทางด้านข้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระยะจากจุดนี้นะครับ เราก็ จุดนี้เราก็ กำหนดไว้ว่ามันห่างเท่าไหร่ครับ สิบ แล้วก็ขีดเส้นตรงนี้เป็นการกำหนดขนาดนะครับ ระยะห่างจากชิ้นงานเท่าไหร่ครับ สิบนะครับเราก็กำหนดไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกำหนดขนาดตรงนี้เท่ากับสามสิบให้ห่างจาก เส้นกำหนดครั้งแรกนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ห้ามิลนะครับห้ามิล จากจุดนี้มันก็จะได้ระยะ ตรงนี้นะครับ มีระยะเท่ากับ สิบ ตรงนี้มีระยะเท่ากับสามสิบ ตรงนี้สามสิบนะครับสามสิบตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ ลงขนาดของชิ้นงานก็คือจากนี่ถึงนี่สามสิบจากนี่ถึงนี่สามสิบ ทีนี้ในการลงเส้นเนี่ยเราใช้ดินสอนะครับ เกรด สอง บี ลง นะครับแต่นี้ผมใช้ดินสอสีลงเพราะว่า เพื่อเป็นไงครับ ให้พวกเราได้มองเห็นว่าตรงนี้ มีระยะเท่ากับหกสิบ ผมใช้ดินสอสีดำ ขีดนะครับตรงนี้มีระยะลงมาเท่ากับสามสิบ นะครับตรงนี้สามสิบ ตรงนี้นะครับผมตีกรอบ ทีนี้เรามาดูนะครับ มาดูระยะจากจุดนี้เราก็ลง ลงเส้น ลึงเข้มนะครับซึ่งเป็นขอบของชิ้นงาน เรา มีระยะตรงนี้นะครับ เท่ากับยี่สิบแล้วก็บวกยี่สิบแล้วก็ลง เส้นเข้มนิดหนึ่งนะครับตรงนี้สูงขึ้นมาเท่าไหร่ครับสูงขึ้นมาสามสิบ เราก็ขีดเส้นตรงนี้นะครับ แล้วจากจุดนี้นะครับดูจากชิ้นงานมันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแล้วก็ขีดเส้น แล้วก็มันสูงขึ้นมา ยี่สิบนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือสีเขียวนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับสีเขียวตรงนี้แล้วก็สีเขียวตรงนี้ก็คืออันนี้นะครับเราจะได้เป็นภาพฉาย การที่จะมันสำเร็จได้ก็คือเราต้องกำหนดขนาดทั้งหมดอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปกำหนด ครับจากที่เราได้ทำการเขียนทีนี้เรามาตรวจสอบกันว่า ภาพที่เราเขียนมานี้หรือพื้นที่ที่เราได้มาเนี่ยมันสอดคล้องกับภาพที่กำหนดให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามองเข้ามานี้เห็นพื้นที่ สีเขียวๆที่ระบายไว้อย่างนี้นะครับมันจะเป็นภาพทางด้านหน้าเราก็มาตรวจสอบว่า ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมยกมาใกล้ๆตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้ ใกล้ๆตรงนี้นะครับก็คือพื้นที่สีเขียวตรงนี้กับตรงนี้ คืออันเดียวกันนะครับ พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับกับตรงนี้ อันเดียวกันแล้วก็พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว เราจะได้ภาพทางด้านหน้าออกมาเสร็จแล้วต่อไปก็คือเราก็กำหนดขนาด นะครับ ให้ครบถ้วนแล้วเราก็จะได้ภาพทางด้านหน้าแต่นี้เรามาดูว่าวิธีที่เราจะเขียนภาพใน ด้านต่อไปนี้จะเป็นด้านข้างนะครับเพราะว่าผมเอาทางด้านบนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเขียนภาพทางด้านบน ที่หลังนะครับด้านข้าง ภาพด้านข้างนั้นเราดูจากชิ้นงานอย่างนี้นะครับผมเอาสี ระบายไว้จะเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับจะเห็นเป็นอย่างนี้เพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยตามหลักการในการมองภาพแล้วนะอย่างตัวอย่างเช่นจุดนี้กับจุดนี้ มันก็จะทับกันเวลาเรามองจากทางด้านข้างเข้ามาเนี่ย จากจุดนี้ก็จะทับกันหรือว่าจากจุดนี้ จุดนี้มันก็จะทับกันนะครับเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่ในลักษณะต่างๆที่เป็นสีส้มอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำการเขียน เราดูจากฐานก่อนจากนี่ถึงนี่นะครับมันมีระยะเท่ากับสามสิบที่เหลือมันก็จะเท่ากับสามสิบด้วย เราก็วัด นะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัดได้
สามสิบเสร็จแล้วนะครับเราทำการ ลากเส้นตั้งฉากไว้นะครับ เราก็ลาก คร่าวๆอย่างนี้ทิ้งไว้นะครับ สามสิบนะครับตรงนี้สามสิบตรงนี้สามสิบ จะเห็นได้ว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับมันสูงขึ้นมาสิบหนึ่ง มันก็จะเท่ากับที่เราเขียนภาพทางด้านหน้ามาตรงนี้นะครับ เท่ากับสิบหนึ่ง วันวัดเข้ามาทางด้านนี้หรือว่าวัดจากด้านนี้เข้ามายี่สิบเราก็วัดตรงนี้นะครับ สิบ ยี่สิบตรงนี้นะครับเราก็ทำการลากเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับ ลากเส้นตั้งฉากก่อนตรงนี้จะมีระยะเท่าไหร่ครับยี่สิบตรงนี้มีระยะเท่ากับสิบ นะครับเพราะรวมแล้วต้องได้เท่ากับสามสิบนะครับ เราก็มาดูว่าจาก จุดนี้ถึงจุดนี้มันจะต้องสูงสามสิบนะครับสูงสามสิบขึ้นไป นะครับก็คือถ้าเรามองจากจุดนี้นะครับมันจะไปชนจุดนี้ถ้าจุดนี้นะครับเรา ลากเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับตรงนี้มันจะมาตรงกับจุดนี้นะครับเพราะมีระยะเท่ากับเท่าไหร่ครับสามสิบ สามสิบนะครับแล้วก็จากจุดนี้ก็จะมีระยะเท่ากับสามสิบก็จะเป็นมองเหมือนกับ มันจะ มีระยะนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับสามสิบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้แล้วก็ที่เหลือตรงนี้จะมีระยะเท่ากับยี่สิบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้มันจะเป็น เส้นที่จะ ไล่ขึ้นมาแต่อย่าลืมนะครับว่าเส้นตรงนี้มันเลยขึ้นมาถึงนี่ และตรงนี้มันก็จะตรงกันเพราะฉะนั้นเส้นนี้มันจะเป็นอะไรครับ ตรงกันเลยตรงนี้นะครับเราจับฉากขึ้นมาจะตรงกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการขีดเส้น ทำการขีดเส้นตรงนี้นะครับ ทำการขีดเส้นตรงนี้ ผมลงเส้นเต็มหนักนะครับเพื่อที่จะ ได้มองชัดเจนว่า ภาพที่เราเขียนมาตรงนี้มันเป็นอย่างไรเพราะว่าเส้นต่างๆนั้น เราก็เอื้อจากภาพทางด้านหน้ามาด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นได้ทำงานได้เร็วขึ้น อาศัยจากหลักตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็มาดูว่า จากจุดนี้ขึ้นมาสูงเท่าไหร่ครับ สามสิบตรงนี้นะครับสามสิบแล้วก็ปิดตรงนี้ด้วย สามสิบตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้มีระยะเท่ากับสามสิบ จากนี่ถึงนี่สามสิบที่เหลือก็จะเป็นสามสิบด้วย อันนี้ก็จะเป็นภาพทางด้าน หน้าที่เราทำการเขียนมาส่วนรายละเอียดที่เราวัดในแต่ละช่วงว่ามีระยะเท่ากับสิบ ยี่สิบเราก็ไปกำหนดทีหลังนะครับเราจะได้เป็นภาพทางด้านข้างหรือเราเรียกว่าภาพ ไซด์วิวขึ้นมานะครับเราจะได้เป็นภาพที่หนึ่งภาพที่สอง สองภาพแล้วนะครับเพราะว่าในการเขียนภาพฉายนี้มันจะต้องทำการเขียนทั้งหมดสามภาพ สามภาพนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราเขียนภาพด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะอาศัยเส้นจากที่ เราวัดในแต่ละจุดขึ้นมานี้นะครับลากให้มันมาผ่านกับเส้นทะแยงมุมตรงนี้ที่มีมุมสี่สิบห้าองศาตรงนี้ผมก็ลากเส้นมานะครับ มันก็จะมาตัดกับเส้นทะแยงมุมตรงนี้มันก็จะมาตรงกับตรงนี้อยู่แล้วตรงนี้ก็จะตรงกับ ทางด้านนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับ ไล่ไปในแต่ละจุด นะครับ เพราะเราก็มาดูว่าภาพด้านข้างเราเขียนได้แล้วตอนนี้เรามาดูภาพทางด้านบนบ้าง ด้านบนเป็นพื้นที่สีฟ้าอย่างนี้นะครับ สีฟ้าอย่างนี้เราจะเห็นว่าในแต่ละส่วนนั้นมันมีระยะ ที่บ่งบอกไว้นะครับเราเราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ เพราะว่า จากด้านนี้นะครับมีระยะเท่ากับหกสิบ ความกว้างด้านนี้มันจะเท่ากับยี่สิบ ความยาวด้านนี้เท่ากับหกสิบนะครับตรงนี้เท่ากับหกสิบตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีระยะเท่ากับเท่าไหร่ครับหกสิบตรงนี้ หกสิบนะครับ หกสิบ เราก็ขีดเส้นตอนนี้จากนี่ถึงนี่มันเท่าไหร่ครับยี่สิบเราวัดทางด้านนี้นะครับยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ยี่สิบแล้วเราก็ทำการ ลากเส้นในแนวนอนนะครับ ลากเส้นแนวนอน อันนี้ยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ยี่สิบที่เหลือมันจะเท่ากับสี่สิบ ผมเขียนตัวเลขกำกับไว้นะครับ แต่นี้ถ้าเราจะให้เรามองชิ้นงานออกนะครับ ผมก็ขีดเส้นตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้พื้นที่สีฟ้าตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่มีระยะ ด้านกว้างนี้เท่ากับหกสิบแล้วก็มีระยะความยาวตรงนี้เท่ากับหกสิบ แล้วก็มีความกว้างแค่ตรงนี้เท่ากับยี่สิบตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับยี่สิบนะครับเราได้มาตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อมาเราดูจาก ภาพตรงนี้นะครับ สีฟ้าตรงนี้นะครับจะมีระยะเท่ากับยี่สิบก็จะเห็นว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้มีระยะเท่ากับยี่สิบนะครับ เพราะมันจะตรงกับภาพทางด้าน หน้าตรงนี้นะครับ มีระยะเท่ากับยี่สิบด้วยเราก็ขีดเส้น ตรงนี้เราก็ ขีดเส้นอีก เราก็จะได้พื้นที่อะไรครับสีฟ้าตรงนี้แล้วก็สีฟ้าตรงนี้คืออันเดียวกันนะครับเราก็มาดูว่าระยะสีฟ้าตรงนี้มันมีระยะเท่ากับยี่สิบเพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงออกมา ตรงนี้เส้นตรงตรงนี้นะครับเส้นตรง พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่สีฟ้าตรงนี้นะครับ แต่นี้เรามาดูว่า พื้นที่ตรงนี้สีฟ้าบ้างจากจุดนี้วัดเข้ามายี่สิบนะครับ แต่มันลึกเข้ามาตรงนี้เท่าไหร่ครับสามสิบนะครับเราวัด จากจุดนี้เข้ามาสามสิบนะครับ สิบยี่สิบสามสิบ ตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้สามสิบนะครับสามสิบตรงนี้วัดขึ้นมาแล้วเราก็ทำการขีดเส้น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระยะเท่ากับสิบตรงนี้ยี่สิบนะครับ แล้วเราก็ทำการลงเส้น หนักนะครับ ตรงนี้ออกมา เราก็จะได้พื้นที่สีฟ้าตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มนะครับโดยที่มีระยะตรงนี้เท่ากับสามสิบที่เหลือตรงนี้เท่ากับสิบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นภาพฉายมาแล้วนะครับ ภาพด้านหน้าด้านข้างด้านบน แล้วเราก็กำหนดรายละเอียดการกำหนดรายละเอียดนั้นเป็นไปตามทฤษฎีที่ระบุไว้ในหนังสือเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนะครับก็จะมีบอกวิธีห่างจากชิ้นงานนี้แปดถึงสิบมิล เส้นที่สองที่เส้นกำหนดขนาดนั้นก็จะห่างจากเส้นแรกเท่ากับห้ามิลอย่างเงี้ยก็จะเป็นหลักการอย่างนี้ทั้งหมดอันนี้จะเป็นการเขียนภาพฉายในมุมมองที่สามที่พวกเราต้องการเขียนตาม โจทย์ที่เขากำหนดให้มา อันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนภาพฉายนะครับก็ขอให้เรานั้น ศึกษาวิธีการถ้ายังตามไม่ทัน ดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะครับแล้วเราก็จะทำงานที่เป็นภาพฉายในมุมมองที่สามได้ก็ขอให้ทุกคนนั้นตั้งใจแล้วก็มีความสุขกับการทำงานในชิ้นนี้และอย่าลืมนะครับส่งงานด้วยไม่ใช่ว่าทำแล้วก็นั่นเพื่อเป็นการฝึกทักษะเพราะว่าการเรียนเขียนแบบนั้นเราต้องมีความรู้แล้วก็ทักษะในการเขียนด้วย แล้วถึงจะทำให้เรานั้นเป็นช่าง วิชาชีพ ที่มีความรู้มีทักษะ ตามที่ โครงสร้างของหลักสูตรกำหนดไว้ทุกอย่างนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีครับ